ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมอาจารย์ธิติ ธาราสุขก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ก็วันนี้เราก็จะมาคุยกันนะครับอัปเดตกันถึงเรื่องงานกล้องงานหนึ่งซึ่งเขาก็มีนะครับจัดกัน ทุกปีนะครับ ร้านนี้ก็คือร้าน World Camera นั่นเองนะครับ World Camera ก็จะเป็นร้านที่เขาเรียกว่าเน้นในแง่ของประกันศูนย์นะครับโดยร้านเนี่ยก็เดินทางง่ายนะก็ใครที่นั่งรถไฟฟ้า BTS ไปลงสถานีเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับซึ่งเป็นโอ้โหมีอาจารย์ธิติมีความหลังกับเซ็นทรัลลาดพร้าวเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างแรกๆเลยที่มีโอกาสไปช้อปปิ้งแล้วนะคุณพ่อพาไปนะครับไปกินสเต็ก นะครับครั้งแรกก็ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับยังจำได้อยู่เลยนะครับอ่ะโอเคร้านนี้นะครับก็จะเป็นอาคาร นะครับ4ชั้น นะครับ 4-5 ชั้นนี่แหละจะให้ดีจำไม่ได้ละ คล้ายๆกับ มันจะติดอยู่กับห้างอะไรนะยูเนียนมอลล์ นะครับอยู่ก็ลงบันไดสะพานลอยไปเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนนะ แล้วก็สไตล์การจัดร้านจะเป็นเหมือนกับญี่ปุ่น นะครับญี่ปุ่นใครเคยไปญี่ปุ่นก็จะเห็นว่าร้านกล้องเนี่ยนะครับเขาก็จะจัดนะครับเป็นชั้นๆโดยแต่ละชั้นก็จะ represent ในแต่ละแบรนด์เลยนะครับก็คือ พูดง่ายๆคือแฟนคลับยี่ห้อแบรนด์ไหนก็ไปชั้นนั้นเลยไม่ต้องตบตีกัน <laughs> ว่ากล้องใครดีกว่ากัน ทีนี้ในงานนี้ต้องการทำวิดีโอครั้งนี้ต้องบอกตามตรงนะครับว่าเนื่องจากกระแสโควิดเนี่ยมันมาแรงมากนะครับก็เห็นชัดๆเลยเนี่ยนะครับดูจากรูปก็รู้นะครับรูปนี้อาจารย์ธิติ เอามาจาก ตัวเพจบันโปนะครับต้องขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับเขาถ่ายภาพหน้าปกมาสะท้อนถึง เขาเรียกสถานการณ์ปัจจุบันของโควิด -19 หรือโควิด -19 ก็คือจะมีหน้ากากปิดเอาไว้ นะครับ ก็ ในงานนี้นะครับถ้าใครอยากจะไปแล้วก็กังวลในเรื่องของ การติดต่อนะครับโควิดเนี่ยแต่ทุกวันนี้ถ้าเกิดใครไปทำงานทุกวันก็เสี่ยงอยู่แล้วแต่ว่าทางร้านเขาก็มีโปรโมชั่นที่ค่อนข้างดีนะครับเขาบอกว่า เขาจะมีหน้ากากอนามัยให้ นะครับ เพียงจะนำแต่ไม่ใช่อยู่ดีเดินเข้าไปปุ๊บนะครับแล้วก็ อะไรอะไปขอหน้ากากอนามัยเขานะครับแต่เขาก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดที่ว่า คุณจะต้องซื้อกล้องหรืออุปกรณ์เขาก่อนถึงจะแจกหน้ากากอนามัยไม่ใช่แบบนั้นนะเขาบอกว่าแจกฟรีเลยนะครับเพียงแต่คุณน่ะนะครับ แสดงตัวตนว่าคุณเป็นตากล้องวิธีการแสดงตัวตนว่าเป็นตากล้องทำไงครับ ก็เอากล้องไปโชว์นะครับเอากล้องมาแสดงในงานนะครับก็เขาก็จะแจกตัวหน้ากากอนามัยให้ไปเลยโอ้โหดีนะครับผมถือว่าแล้วถ้าเกิดเราเป็นตากล้องแต่เราใช้ iPhone ล่ะ <laughs> iPhone ตัวล่าสุดก็ถ่ายภาพสวยนะทำยังไงดีเขาจะให้เราไหมนี่ก็น่าสนใจใครมีประสบการณ์ยังไงลองไป บอกผมเป็นตากล้องครับแต่ผมใช้มือถือถ่ายนะได้ไหมอะไรเงี้ยลองไปดู แล้วก็มาคอมเมนต์ให้อาจารย์ติฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนอกจากนั้นเขาก็ยังมีแอลกอฮอล์ล้างมือให้ด้วยนี่ก็น่าสนใจ แต่ดูแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับเหมือนไอ้สติ๊กเกอร์ที่แปะเนี่ยมันไม่ใช่สติ๊กเกอร์นั่นนะเหมือนเอา retouch มาก็ลองดูแล้วกันว่าเป็นอย่างไร ต้องบอกตามตรงนะครับว่า อาจารย์ธิติไปเดินงานเนี่ยหลายครั้งแล้วแล้วก็เนื่องจากอาจารย์ธิติเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทรัพยากรหรือทุนทรัพย์ในการเล่นกล้องน้อยดังนั้นอาจารย์ธิติก็จะมองในส่วนของประกันร้านเป็นหลักจะไม่ได้มองประกันศูนย์ดังนั้นเวลาอาจารย์ธิติไปเดิน ร้านประเภทนี้อาจารย์ธิติว่าโอ้โหทำไมของหรือสินค้าเนี่ยมันแพงจริงๆนะครับบางทีมันแพงกว่าที่เราคุ้นเคยประเภทคูณ2คูณ3หรือคูณ 0.5 นี่ก็ถือว่าแพง อันนั้นในมุมมองของอาจารย์ธิติอาจารย์ธิติจะเลือกนะครับเฉพาะ กล้องที่มันถูกจริงๆซึ่งในคลิปนี้มีไม่มากเลยแต่มันมีแล้วมันเด็ดไง มันเด็ดจนขนาดที่เรียกได้ว่า ราคาประกันร้านเนี่ยนะครับ ยังแพงกว่าประกันศูนย์อีกนะครับอาจารย์ธิติเลือกมาแล้วนะครับ ตัวแรกเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ทางWorld Camera เนี่ยเขาโปรโมทกันในหน้าเพจเลยก็คือมีกล้อง Fuji 2 ตัวนะครับด้วยกันคือ2ตัวนี้ก็ใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกันแหละ ใช้ X-Trans CMOS 3 เหมือนกันนะครับปัจจุบันเป็น X-Trans CMOS 4 นะ นั่นก็คือ 1 นะครับกล้อง Fujifilm X-T20 นะครับ X-T20 นะ X-T20 บวกมากับเลนส์นะครับ 18-55 ใครเคยติดตามคลิปอาจารย์ธิติบ่อยๆแล้วก็ชอบในกล้อง Fuji คงจะทราบแล้วนะครับว่า ตัวเลนส์ kit ประหยัดที่อาจารย์ธิติแนะนำให้ใช้ นะครับในกรณีที่เราไม่มีงบเพียงพอที่จะไป ซื้อเลนส์แยกเลนส์เขาเรียกว่าเลนส์ fix นะตัว 18-55 เนี่ยเป็นตัวที่เหมาะสมที่สุดนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดโดยปกติถ้าเป็นประกันร้านเนี่ยตัว XT20 เฉพาะ body เขาจะขายอยู่ประมาณ 15,000 นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นเลนส์ตัวเนี้ยประกันร้านเขาจะขายอยู่ประมาณ 10,000 บาท ประมาณนั้น แต่ร้านนี้นะครับ World Camera เนี่ยโอ้โหจัดใหญ่จริงๆก็คือเอา พูดง่ายคือจัดราคาสินค้าเนี่ยมาชนนะครับกับตัวประกันร้านเลยพูดง่ายก็คือตัว body ของตัว XT20 บวกกับเลนส์ 18-55 เนี่ย มีราคาเท่ากับประกันร้านเลยแต่เราได้ประกันศูนย์และที่สำคัญนะครับผ่อน 0% 24 เดือน แต่ 24 เดือนเนี่ยต้องเช็คกับทาง ร้านก่อนนะว่าเป็นบัตรแบบไหนบ้างเพราะปกติเนี่ยผ่อน10 เดือนก็ จุกๆแล้วนะครับยืมคำพูดของยอดฮิตใน เพจหลายเพจมานะจุกๆมันก็ไม่แน่ใจว่าจุกๆมันคืออะไรนะครับแต่ว่า ใช้จุกๆเหมือนกันแล้วกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็อยู่ในตระกูลเดียวกันแหละเพียงแต่ว่าทรงกล้องเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับไอตัวซ้ายมือเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า XT20 เนี่ยเป็น SLR Style ส่วนตัวขวามือ XE3 เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า อะไร <laughs> Range Finder Style นะครับซึ่งเวลาอาจารย์ธิติรีวิวครั้งที่แล้วนะไอตัวที่ไปพูดถึงตัว อะไรอะตัว Fuji X100V อาจารย์ธิติจำผิดนะครับมีคนมาแซวกันใน ใต้คลิปด้วยนะครับอาจารย์ธิติผิดก็ผิดนะครับก็จำผิดว่า มันเป็น อะไรนะ มันเป็น EVF อย่างเดียวไม่มี OVF จริงแล้ว X100V มันเป็นทั้ง OVF แล้วก็ EVF นะครับนั่นเป็นความพลาดคือดูกล้องหลายแบรนด์ก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัว XE3 เนี่ยก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งนะครับถ้าอาจารย์ธิติจำไม่ผิดด้านหลังจะมีจอยสติ๊กด้วยนะเป็นกล้องที่ออกแบบมาดีนะครับใช้ได้เลยคือพูดง่ายๆก็คือเป็นฝาแฝดกันคนละอันโดยปกติโดยเฉลี่ย XE3 เนี่ยมันจะแพงกว่านะมันจะแพงกว่า XT20 โดยทรงโดยความสามารถโดยรวมมันจะแพงกว่าดังนั้นกล้องตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับใครสนใจก็ลองไปดูแล้วกันตัว XE3 นะเป็นกล้องในสไตล์ที่เรียกว่า Rangefinder Style แล้วที่สำคัญเขาก็เอาเลนส์ 18-55 มาด้วยคือพูดง่ายๆ2ตัวนี้ทั้งร้านอ่ะ2ตัวนี้คุ้มสุดละใครอยากได้ กล้องฟูจิแต่ว่า ติดขัดในเรื่องของไม่อยากได้ประกันร้านก็มาเอาประกันศูนย์ที่เลยแล้วถ้ามีบัตรโชคดีก็โอ้โหผ่อน 0% 24 เดือน โอ้พลาดได้ไงนะเนี่ยแต่ติยังเสียดายเลยนะครับ แต่ติซื้อมาประกันร้านเนี่ยเฉพาะบอดี้ก็เกือบ 20,000 แล้วนะนะครับแต่ยังว่านะซื้อก่อนใช้ก่อน <laughs> อ่ะถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นกล้องคือถ้าเกิดคนที่ไม่มีความรู้เรื่องกล้องนะหรือไม่ได้ศึกษามาเนี่ยก็จะบอกว่าตัวนี้มันคือคล้ายๆกับ GoPro แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับมันเป็นกล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาด1นิ้ว นะครับแต่ถูกจำลองหรือแปลงร่าง ให้มีขนาดเล็กลงโดยใช้เลนส์นะครับที่มีลักษณะเป็นเขาเรียกว่าเลนส์ fix ก็คือปรับไม่ได้นะครับเทียบเท่า 35 มิลลิเมตรจริงๆตัวนี้มันเป็นตัวเริ่มแรกนะครับมันจะไม่มีหน้าจอ flip หลังนะถ้าจะไม่ผิดถ้าเป็น flip หลังก็จะเป็นรหัส RX0 เวอร์ชัน2อันนี้เป็น RX0 เวอร์ชันแรก นะครับ ถามว่าคุณภาพภาพเป็นยังไงถ้าเราเอาคุณภาพภาพมาเปรียบเทียบกับพวก GoPro หรือไม่ก็กล้อง Action Cam อื่นๆเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าตัวนี้มันดีกว่ามันชัดกว่ามันใสกว่า นะชัดกว่าใสกว่า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย นะครับ กล้องในขนาดเซ็นเซอร์ 1 นิ้วเนี่ยเราอาจจะพบเห็นในอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นตัว Canon ก็จะเป็น Canon G7X นะครับไม่ว่าจะเป็น Mark II Mark III ก็ใช้เซ็นเซอร์ 1 นิ้วทั้งนั้น นะครับแต่ว่าข้อเสียของตัวนี้นะครับมันเป็นตัว demo นะครับราคาที่เขาจำหน่ายก็คือ 5,000 บาทมีทอน 10 บาท จ่ายไป 5,000 มีทอน จะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวกล้องเนี่ยเป็น demo ก็จะมีฝุ่นนะครับตัวเนี่ยมีฝุ่น กองๆอยู่บนหน้ากล้องไม่แน่ใจว่า ฝุ่นประเภทนี้นะครับมันเกาะที่ผิวหรือเกาะที่ข้างใน ถ้าเกาะที่ผิวมีปัญหาครับเอาผ้า อ่อนๆชุบ ไม่ต้องชุบก็เช็ดออกได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นฝุ่นข้างในเนี่ยเราก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับว่าข้างในมันมีอะไรอีกไหมก็ลองไปดูกันละกันก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่านะถ้าเกิดได้ตัวนี้มาเพราะว่า อย่าลืมนะครับว่ามันเป็น Action Cam ตัวที่เขาเรียกว่าทาง Sony เนี่ย เคลมไว้ว่ามีความทนทานที่สุดเพราะฉะนั้นไอ้กล้องที่มีความทนทานเนี่ยถึงจะเป็นกล้อง demo เนี่ยนะครับมันก็ทนทานไงดังนั้นมันก็คงไม่มีปัญหาอะไรนอกจากเสียว่าฝุ่นมันจะเกาะไปข้างในแต่ประเด็นก็คือว่าฝุ่นจะเกาะข้างในได้ยังไงนะครับถ้ามันซีลกล้องสักขนาดนี้ นี่น่าสนใจลองไปดูเผื่ออาจารย์ธิติด้วยละกันอาจารย์ธิติไม่กล้าไปนะครับช่วงนี้ อ่ะถัดไปนะครับก็จะเป็นตู้กันชื้นนะครับซึ่งถือว่า เขาเรียกว่าน่าสนใจนะครับตู้กันชื้นเนี่ยโดยปกตินะครับถ้าไม่มีโปรโมชั่น ตู้กันชื้นขนาด30 ลิตร2ชั้นเนี่ยนะครับในสมัยก่อนนะก่อนที่สงครามราคามันจะ เขาเรียกว่าบ้าบอมากกว่านี้เนี่ยมันจะขายอยู่ประมาณสัก 1,700 1,800 นะครับ 1,700 1,800 เนี่ยได้ตู้30 ลิตร นะครับตู้30 ลิตรแต่พวกนี้เป็นตู้นะครับ ขนาดเท่าไหร่อาจารย์ธิติไม่แน่ใจนะครับ50 ลิตรหรือเปล่า นะครับแต่ว่าตู้มันใหญ่นะครับตู้มันใหญ่แล้วก็มีจำนวนชั้นเนี่ยมาก นะครับปกติตู้ขนาด30 ลิตรมันจะเป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่รู้สึกว่า ตู้2ตู้นี้น่าสนใจถ้าไปย้ายติเอาย้ายติจะเอารุ่น ตัว SB 54นะครับพอดูมันน่าสนใจนะ 3,000 บาทแต่ใส่ได้อุปกรณ์ได้หลายอันเพราะว่าถ้ามารวมกันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เท่ากับตู้30 ลิตร2ตู้แหละ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็แน่นเอียดๆนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันล้นมาข้างนอกด้วยนะครับอุปกรณ์ของอาจารย์ธิตินะครับ ซื้อว่าถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยก็ซื้อตัวนี้เลยถ้าอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นดิจิตอลแท้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะดูเพราะว่ามันจะมีปุ่มควบคุมเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับมันทำให้การควบคุมอุณหภูมิมันดีกว่ากันเยอะนะครับถ้าเป็นตู้ ระบบอนาล็อกเนี่ยก็เอามือไปหมุนปุ่มด้านในอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน เที่ยงตรงหรือเปล่าแต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าซิลิก้าเจลนะครับที่เราไม่ต้องมานั่งอบนะครับเพราะอุปกรณ์บางทีอุปกรณ์เราลงทุนแค่ไม่กี่พันเนี่ยแต่มันรักษาอุปกรณ์ราคาหลายหมื่น ของเราได้นะครับแล้วบางคนก็เป็นแสนนะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา อ่ะจบแล้วมีแค่นี้แหละ เพราะว่าของทั้งร้านเนี่ยที่อาจารย์ธิติไปดูไม่ว่าจะเป็นจากตัวเว็บเพจของปันโปแล้วก็ของตัว World Camera เองเนี่ยราคาโดยส่วนใหญ่ก็คือราคาประกันศูนย์ดังนั้นมันจะไม่มีตัวที่หวือหวาหรือว่าดึงดูดนะครับถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ว่า ชั้นบนสุดนะอาจารย์ธิติเคยไป survey ก็มันก็ต้องใช้ฝีมือในการเลือกแล้วราคามันก็ไม่ได้ถูกนะครับแล้วของพวกของที่มันใช้แล้วของ demo เนี่ยเราก็ไม่มั่นใจ demo อาจารย์ธิติมั่นใจตัวเดียวก็คือเจ้า โซนี่นะครับตัว RX0 เพราะมันเป็นกล้อง Action Cam ที่ทนที่สุดนะครับดังนั้นถ้าเกิดเคลียร์เรื่องฝุ่นภายในที่เราเห็นไม่มีอะไรแบบที่เราเห็นตัวนี้นะก็ถือว่าน่าใช้นะครับในราคาเพียงแค่ 5,000 บาทมีทอนถูกไหมมันก็ทนไงเป็น Sony เซนเซอร์1นิ้วยังไงคือปัญหาของกล้อง Action Cam โดยส่วนใหญ่ก็คือมันไม่ภาพมันไม่คมไงเพราะว่าเซนเซอร์มันเล็กนะครับถึงแม้ว่าเราจะพยายาม ปรับแต่งมันด้วยซอฟต์แวร์อย่างไรก็ตามแต่มันก็ยังสู้ขนาดเซนเซอร์ใหญ่ที่มีสัญญาณรบกวนน้อยกว่าไม่ได้ ก็เป็นว่าวันนี้นะครับพาเยี่ยมชมของเด็ดๆของ World Camera ในมุมมองของอาจารย์ธิติก็มีแค่นี้แล้วกันใครสนใจก็อย่าลืมแวะไปเยี่ยมชม ทางร้านเขาด้วยนะครับ ว่ามีของเด็ดๆอะไรบ้างถ้ามีก็โพสต์บอกอาจารย์ธิติด้วยนะครับงานนี้หมดประมาณวันที่8นะครับมีนาคมนะครับก็มีและอัปเดตอาจารย์ธิติด้วยนะก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับก็เจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ